ใกล้ถึงช่วงเปิดเทอมของนักเรียนชั้นประถมและมัธยมกันเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นกันจนชินตาก็ไม่พ้นกิจการโรงรับจำนำซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ตอนนี้มีผลสำรวจความคิดเห็นพบว่าปีนี้ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเฉลี่ยรายละเกือบๆ สองหมื่น บาทต่อลูกหนึ่งคน ค่าใช้จ่ายจะมีอะไรบ้างและผู้ปกครองส่วนใหญ่เขาเอาเงินมาจากไหน ข่าวสด Recap เศรษฐกิจจะเล่าให้ฟังครับนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวถึงผลสำรวจความเห็นประเมินผลกระทบของผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมโดยมีกลุ่มตัวอย่างกระจายอยู่ทั่วประเทศเป็นผู้ปกครองที่มีลูก หนึ่งถึงสอง คนในปีนี้พบว่าผู้ปกครองมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทั้งค่าบำรุงการศึกษาค่าอุปกรณ์การเรียนแบบเรียนและชุดนักเรียนเนี่ยเฉลี่ยรายละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ด บาทต่อคนนะครับเพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน ส่งผลให้การเงินสะพัดในช่วงเปิดเทอมปีนี้ขยายตัวเพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท สูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีนะครับถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับเพราะผลสำรวจพบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยจำนวน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีเงินในกระเป๋าเพียงพอกับการใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมซึ่งเงินที่นำมาใช้จ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากเงินออมนะครับรองลงมาถึงจะเป็นเงินเดือนส่วนที่เหลืออีก สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ามีเงินไม่เพียงพอถือว่าเป็นสัดส่วนที่ต่ำที่สุดในรอบ แปด ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มนี้จะใช้วิธีเบิกเงินจากบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาคือจำนำทรัพย์สินกู้เงินในระบบและยืมเงินญาติพี่น้องแต่การกู้เงินนอกระบบเนี่ยมีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่มากนักและส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่าจะสามารถเคลียร์หนี้ก้อนนี้ได้ภายใน สองถึงสาม เดือนด้วยแต่ภาระของผู้ปกครองก็ไม่ได้จบแค่ช่วงเปิดเทอมเท่านั้นนะครับเพราะผลสำรวจเนี่ยยังพบว่าผู้ปกครองมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังจะต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษหรือการเรียนเสริมทุกระดับชั้นมีข้อเสนอว่าหากกระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาลควรเร่งปฏิรูปการเรียนการสอนให้เข้มแข็งเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองหลักๆที่ต้องการนะครับก็คือต้องการให้เด็กไทยพูดได้สองภาษาเพิ่มบุคลากรที่มีศักยภาพเพียงพอปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนให้เหมาะสมในแต่ละช่วงอายุเป็นต้นนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายชุดนักเรียนที่เด็กไทยต้องมีหลายชุดนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบปกติชุดลูกเสือเนตรนารีหรือชุดรอดอและชุดพละนะครับแม้ว่าปีนี้กรมการค้าภายในจะขอความร่วมมือให้ผู้ผลิตตรึงราคาสินค้าแต่ผู้ประกอบการก็เริ่มจะโอดครวญกันเพราะว่าตรึงราคามานานแล้วหลายปีและคาดว่าจะต้องปรับขึ้นในปีการศึกษาหน้าราว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หรือนับเป็น สิบ บาทต่อตัวนะครับนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองในเรื่องค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมหรือแผนการเรียนการสอนนะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นการบ้านอีกข้อของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะใส่ใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ